ถ่ายช่องจ้าว่าไงคะ
แบตอยู่ไหน นู่น
ทำอะไรอยู่จะตีแบตเหรอ หืมจะตีแบตกันเหรอเนี่ย จะตีแบตกันเหรอ ตอนนี้คุณน้ำปั่นจะตีแบตกันครับ
เฮ้ย เอาใหม่
<laughs> รู้เปล่าว่าบ้านผมอ่ะมีแบตหลายหลายลูกติดอยู่บนหลังคาบ้านผมต้องเป็นที่หลังทำไมต้องเป็นบ้านผมเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บ้านผมโดนแบตไปหลายลูกละ ลูกล่าสุดก็ของโอปอวันเนี้ย ตีขึ้นไปเต็มๆ <laughs> อยู่บนนั้นนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องถามหรอกว่ากี่ลูกพี่ผมก็ไม่รู้ว่ากี่ลูกเพราะว่ามันหลายลูกมาก เยอะมากเลยเนาะใช่ไหม
มาใช่ครับมาดูเล่นแบดกันนะ
ได้เลย โว้ยแม่ติด
ติดแป๊บเดียวไม่ได้ติดค่ะ เอ้ยเอาใหม่ถือเกิน
ไลดี้ไปไหนอะแคนดี้ไปไหน
อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้
นี่อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่านี่บอกเธอก็เลือกเขาแต่ไม่มีวันกลับมา เฮ้ย คุยทำลายตัวเองดีกว่านึกถึงเพลงนี้เลย อะไรนะมันแบบว่าอะไรนะอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ใช่ไหม
วันใหม่เก็บสี่รอบแล้วนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหมน้ำปั่น
ตอนแรกฉันไม่ไป
ใช่ไหมน้ำปั่น
อันนี้ตอนที่สอง
ปั่น ปั่นใช่ไหมตัวเยอะบอกว่าอ้าวเฮ้ย
ตอนแรกฉันไม่ ไปกับพี่โอเพชรแต่ฉันไม่เก็บแล้ว
ไม่เหมือนที่คุยกัน เต็มเต็มเลย
แต่อันนี้ฉันจะเก็บ
ตอนนี้บรรยากาศอากาศก็ดีเลยนะครับวันนี้
เพื่อนช่วยเก็บ
ไม่ค่อย
ได้ไหมเพราะ
นั่นแดดนั้นอะ
ครั้งที่เพื่อนไปกับพี่โอเพนฉันไม่ได้
มี มี นิดนึง
ไป
ก้อนเมฆมันไม่ค่อยเยอะ
ไม่ ตอนที่ฉันไปกับพี่โอเพชรฉันก็ไม่ได้
มารีวิวข้างบ้านนะครับ ผมมารีวิวตรงสวนได้ดีกว่า แถวสวนบ้านผมก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะครับแถวนี้มีตับแก้ด้วยมีตุ๊กแกแถวนี้
อืมบ้านพี่ปิงโคตรเยอะ
แล้วก็มี ใช่ นั่นก็เสาสัญญาณเห็นไหมท่านผู้ชม อาจจะต้องถ่ายต่ำๆหน่อยมันอยู่สูงมาก ผมไม่รู้ว่าถ่ายตรงไหนจะเห็นนะ เนี่ยต้นไม้บ้านผมต้นกล้วยเต็มเลย นั่นครับสุดสุดปลายเสาเห็นไหมครับนั่นแหละเสาวิทยุของพ่อเอง ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวน ต้น ต้นอะไรไม่รู้ ต้นนี้ชื่อต้นฟูฟูเพราะว่าผมเคยฝังน้องฟูฟูไว้ตรงนี้ครับน้องกระต่ายเสียไปนานแล้วสองสามปีอะ อยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้มัน
นี่ไง
หายไปแล้ว
แฮมสเตอร์ของปันปัน
ใช่หนูแฮมสเตอร์ของหนูแฮมสเตอร์ของมันมันเคยฝังอยู่ตรงนี้แล้วมันก็
มีคนเหยียบ
มีคนเหยียบแล้วก็
ด้วยแก่สตาร์
ใช่ซุนสตางเหยียบไปนะครับนิสัยไม่ดีมากเลย
ใช่
ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
วิวเออ
น้องชื่อว่าเต้าอ้วนของปันให้ไว้อะไรน้องด้วยชงชันน้องว้ายไหล
ถ้าขึ้นแบบเนี้ย
อีลูกไหลตะกี้ไหลตกตกเกือบจะตกล่องละ เฮ้ยตอนนี้เหยียบได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีศพแล้วมั้งศพมันไม่อยู่แล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้ตอนนั้นเห็นคนบอกว่ามีศพอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะให้
Let it go Let it go ทำอะไรเนี่ย อันนี้คือจะทำอะไร
ฝังศพน้อง
ฝังศพน้อง ศพน้องอยู่ในศพในในหลุมนะ
จัดงานศพให้น้องอีกครั้ง
ยอ
ครบสองอาทิตย์แล้วนะ
สองอาทิตย์แล้วเหรอเออจริงจริงจริงสองอาทิตย์แล้ว เราก็จะช่วยฝังน้อง ช่วยฝังน้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับเสร็จแล้ว ว่าค่ะสำหรับพี่ด้วย
โอปอสงสัยไหมว่าเอมมี่หายไปไหน
หนู
กองอยู่กองอยู่ สงสัยไหมว่าเอมมี่หายไปไหน สงสัยไหมว่าเอมมี่หายไปไหน ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าเอมมี่หายไปไหนในบ้านหลังเนี้ย
ถามทำไมเพราะหนูก็ไม่รู้
ใช่ก็ไม่ ก็ถามเนาะจะรู้ไหม พี่คิดว่าปอรู้ <laughs> สิแม่นี่
หนูก็เล่นอยู่กับพี่ทุกวันเลยหนูจะรู้ได้ไง กินได้ กินดิ แต่หนูเห็น
กินอะไรกัน กินอะไรกันเนี่ย
เขาไปทำหมากหน้า
ไหนไหนไหนอะไร อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย
หางจระเข้
มันจระเข้
เอ้ย
กระผมจะบอกว่าผมมีกลุ่มส่วนตัวในไลน์นะครับแต่ผมไม่บอกว่ากลุ่มอะไรเพราะว่ายังไงเขาไม่รู้หรอก เพราะว่าเรามีกันแค่สี่คนไม่มีห้าคนด้วยมีเจอาเจด้วยเจของโอปอชื่อน้ำผึ้ง
มีคนพ่วงอยู่คนด้วย
ใช่ในกลุ่มอ่ะชื่อชื่อน้ำผึ้งเป็นเป็นพี่ของ โอปอแต่ไม่บอกว่ากลุ่มชื่อกลุ่มนะชื่อกลุ่มอย่างยาว <laughs> พี่ตั้งยาวๆเพราะว่าคนจะได้จำไม่ได้ ตั้งชื่อยาวๆไปเลยเพราะว่า
ขนาดหนูยังเป็น
บุพเพสันนิวาส
เออจำได้แค่นั้นแหละบุคำว่าบุพเพแค่นั้นแหละ
ก็ โอปออะไรเนี่ย
อืมนั่นแหละจำให้จำได้แค่นั้นนั่นแหละเพราะว่าไงก็เข้ากลุ่มไม่ได้หรอก เพราะว่าเพราะว่าทุกใครใครจะเข้ากลุ่มเนี้ยไม่มีไม่มี ไอ ดี กลุ่มหรอกเพราะว่า ไอ ดี กลุ่มมันต้องใช้ ไอ ดี ไลน์หรือว่าสแกนเข้ากลุ่มอะไรประมาณนั้น แต่เราแต่เรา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 คือผู้ดีเราคือผู้ดีเราเราคือผู้ดีไฮโซ ไป ไปไหนกันโอ้ย สะดุด ว้า
มาไปให้ตาทำ
ตอนนี้ได้มาทำอะไรกันเนี่ย
หนูอยากเก็บลูกลิงเป็ด
จะไปไหนกัน จะไปไหนกันเนี่ย
จะไปเก็บลูกลิงเป็ด
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน อุ้ย
จะไม่เก็บเม็ดปอแปะ
เมตปอ
นี่ไงลูกตีนเป็ด
อืม ไหนลูกจริง
อืม คืออะไรกินได้ปะ ขอหน่อยพี่เก็บให้หน่อย
ให้พี่โอปอเก็บ
เหรออุ้ยทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
นี่นี่นี่ผมจะมาเหยียบให้ดูกันนะครับ
ไม่ใช่ทำเตะเหมือนเมื่อกี้เตะเหมือนเมื่อกี้
ให้ลูกมะพร้าว เอาลูกนี้
ก้านหายไปเลยครับ
ได้สองลูก
พี่เตะจนก้านหายไปเลย
เหรอ โอ้โห อุ้ย
เดี๋ยวลงมาได้พร้อมกันสองลูกเลย
เออมีกี่ลูกแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เอามารวม เอามารวมกันตรงนี้
เอามารวมกันก่อนพี่หอย
ไอ้ตอนนี้มียางด้วยเนี่ย พี่น้ำปั่นเก็บให้หน่อยมันอยู่สูงเกินไป อุ้ย ตรงนั้นพี่เยอะเลย
ตรงไหน
ได้มาเพิ่มสองลูกครับผม
โอ้เต็มต้นไม้เลยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เอาไปรวมตรงนู้นกัน
แถวนี้ลูก
เดี๋ยววันใหม่นี้หน้าที่เก็บระวังยางมันนะ
ระวังยางนะยางยางโอ้โห
โดนเสื้อแล้วล้างไม่ออกนะ
ทำไงดีเนี่ย
หนูหยิบ
ตรงนี้ก็คือสวนหลังบ้าน ในบ้านผมอยู่ทางนั้น
นี่ถือ โอ้ย โอ้ยแม่ หนูเจอลูกตีนเป็ดอุ้ย ได้ วันใหม่พี่ได้
วันใหม่อะไรหรอ วันใหม่โดนอะไรหรอ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอามาเอามา
ตะกี้วันใหม่โดนอะไรหรอ
พี่พี่เด็ดไปอ่ะ
แล้วไง เฮ้ย
เดี๋ยวพี่น้ำปั่นเอามานี่หน่อย
น้อยน้อยจังเลย
อันนี้เรียกว่า ลูกตีน
เชี่ยแม่งแตก
ไหนอะไหนลูกตีนเป็ด
กู
ระวังนะรถเสื้อไม่ออกนะระวัง
โอปอปอไหนลูกตีนเป็ดน้อยอะ อันไหนลูกตีนเป็ดน้อยโชว์หน่อยครับ
อันนี้พี่น้ำปั่นอันนั้นเรียกว่าลูกตีนเป็ดอันนี้เรียกว่าลูกตีนเป็ด
ลูกตีนเป็ดน่ารักจังเลยไหน
อุ้ยยางมันโดนมือหนูอ่ะ
โอ้ยเราไปล้างมือก่อนไหม ทุกคน
เป็นไรหรอก
บรรลัยแล้วไง
ยางโดนมือ
ทุกคนนะครับผมน้ำแตก
พี่โยนไปตรงนู้น
ไปเร็วๆไปสิไป
โอ้ย แล้วโยนไปใส่
โยนมาใส่พี่ทำไมเนี่ยหมดนี่นี่
โอ้
เปียก
ย
อุ้ย
โอ้ย สามลูก
จริงเหรอ
โอ้ยเร็วๆเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวน้ำแตก
โอ้ย อะไรโยนมาใส่เนี่ย
น้ำไม่น้ำอะไร
น้ำอะไรหลดมาใส่เนี่ยเดี๋ยวนะ เอาผู้ชมเกิดเรื่องใหญ่
เฮ้ย
ไม่แน่หัวผม
นี่ไง
บนหัวผมมีอะไรไหมเช็คหน่อยท่านผู้ชม บนหัวผมมีอะไรไหม โอเคไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุขก็หาไปเรื่อยๆนี่แหละมา ทำต่อ
แต่ว่า
โอ้โห
มาดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พ่อหนู โอ้ยเอาดีดีโอ้ยเฮ้ยพี่พี่ทำไงไอสัตว์ ไอเอาเซ็ตใบไม้
แตกใส่มือ
แต่ใส่มือเหรอจริงเหรอ
เออ
เช็ดเช็ดเช็ดก่อนเช็ดก่อน
โอ้ยมัน
โอ้ย
พี่น้ำปลา ไปเก็บเลย
เก็บเลย
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ยันด้วยเงี้ย
ไอ้เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ว่าไม่บอกฉันมาทำอะไรที่นี่ ไป ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
วิว
ไหนถ้าเหมือนเมื่อกี้ที่ตะเกียมองไม่เห็นน่ะ
โอ้โหใส่กระโปรงด้วย
เนี่ยเมื่อกี้ปอปอฉีกขาไงอะไรเงี้ย ปอฉีกขาไงอะไรเงี้ย
ตำรวจพี่น้ำปลาขอทำหน่อยแบบวันใหม่อ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไงนะนี่เหรอครับ <laughs> เก่งมากเลย มาไปไปไปว้า
ไอ้เหี้ยจะขาอยู่
อุ้ยตีเป็น
อุ้ยขออนุญาตขอโทษนะครับที่พูดขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ
เอ้ยพี่หรอก
ลบชี้ลบชี้ ว้าว
สวัสดี
เล่นไปแล้วนะ
อุ้ย
พี่ปิง พี่ปิง
เอ้ย
โอ๊ย
พรุ่งนี้ทำอะไรกันยังไม่รู้ ขอนั่งทับด้วยได้ไหม <laughs> รอเล่นรอเล่น ให้วันใหม่นั่งทับโอ้โหนักกว่าเดิม
หนักเลยใครกัดกูบ้าง
ไหนคู่หูสามตัวสุดป่วนเอ้ยพอดีเลยครบเลยสามตัวสุดป่วน
เฮ้ยกัดทำไม
โอ๊ย โอ๊
เอ้ยไปหนึ่ง
ย อยากเก็บมันปะแป๊ะพาไปเก็บมันปะแป๊ะหน่อยเดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้
มันยังไม่โตเลยมันใหม่
มันโตแล้ว
โตแล้ว
เนี่ย เก็บไม่ถึง
พี่ใหญ่
เป็นรอยเลยอะ เล่นอีกาฟักไข่ไหม มันมียางนะ
มันมียางนะไม่เอา ไม่เอานะ
โอ้โหไอ้เหี้ยจริง
มียาง ไปเลยเลยไปเลย จบแค่นี้พอไหมมันใหม่แค่
อ้าวพี่ปิงตามหาพี่ปิงตั้งนานอ่ะ
เอา
นี่พี่ปิงหนูวาดรูป
อ้าวสวัสดีเอสถ่ายคลิปช่องลงช่องอยู่นะเนี่ย
พี่ปิง
อันนี้คือคุณเอสนะคะคุณเอสไม่ได้เจอกันมาหลายชาติแล้วค่ะ
พี่ปิง พี่ปิง
แล้วก็คุณโฟกัสว่า
ผลงานพี่อ่ะที่พี่เขียนคำว่าเกย์อ่ะเอสไปเขียนคำว่าเกย์
ใช่
เฮ้ยมันเป็นคำไม่ดีนะใคร
ไปเขียนต่ออีกอ่ะ
ใครใครเขียน
เนี่ยเอสเนี่ย
หนูเขียนอะไรเนี้ย
ขอหน่อยเขียนคำว่าเกย์
มาดู
ไหนไหนเขียนคำว่าเกย์ไหนไหน
นี่ใครวาด
หนูวาด
ทำไมมันพญานาคจัง
วิสวย วิสวยจัง
ส่วนใหญ่
โอ้โหอะไรเนี่ย
ลิเก
ลิเกหมอรำ
ส่วนใหญ่พญานาคไม่ชอบลงเก็บ
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ลายมือเอ็กก่อน
ในมือ
อืมอืมอืม
ฉันเฮ้ย เฮ้ยโคตรสวย
มณีนาคาโอ้
มณีเน ตร
มณีนี่มองอ่านเป็นมณีนาคาเฉยเลย sorry
เฮ้ย
มองไม่เห็นอันนี้
อุ้ยมีภาษาเกาหลีด้วย
ถ้าดูอะไรก็ดูกันจะว่าก็ดูก็ได้ดูจะยังก็ได้ดูการเก็ต
เอ๊ะเขียนเหรอ
เขียนดูในดูในสมุดระบายสี
เราไหนไหนเรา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 พูดสิอาจจะก็ได้ว่าก็ได้ก็ได้มันจะเอากันแล้วก็ได้กัน
จะมีประเทศไหน
ตามแล้ว เฮ้ยในประเทศมีประเทศ
อุ้ยอุ้ยข้ามหน้ามาละ นี่อันนี้อันนี้วาดสดๆเลย
โอ้ยนาคีบ่มียัง
อุ้ยอันนี้ใส่หัวจังอ่ะ
มาพัง เอ้ยเพเอสพี่นึกถึงเรื่องหนึ่งนะบ่มีอีหยังมาพังชลายความมาเข้าสองลงได้แม่ดินสลายยังมั่นคงคืนจังตอนเริ่ม
น่ากลัวมาก มา มีคิตตี้ด้วย ว่าคิตตี้
เฮ้ย คิตตี้เหรอคิตตี้ทำไมคิตตี้ทรงอย่างนั้นอะคิตตี้คิตตี้งอยเลย คิตตี้ทำไมอย่างนั้น แล้วทำไม
ไหนอะคิตตี้คิตตี้อยู่นี่
คิตตี้นะคิดดูคิตตี้ดิไหนอยู่ไหนวะอ้า
ว้าย
ตกเลย
พี่ปิง
ว่า
มัน
นี่
น้องตุ้มแฉที่หนูเอามาจำได้ไหมหัวตุ้มแฉอ่ะมันเป็นหัวสิงโต
อืม อืม แล้วตอนเนี้ย
มันมีสอง
แล้วตอนเนี้ย
มันมีสอง ตำบลตำบลโหซานกับ
นี่ชื่อเพื่อนชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักค่ะ
กับ
ไม่รู้จักบอกว่าไม่รู้จักจะบอกทำไ
กับตำบล
คุณอานนท์
ม
เตรัตคือชื่อหนู
เหรอไหนชื่อไหนชื่อไหนชื่อไหนของเอ๊ะ
พี่ปิงรู้จักวันตรุษจีนไหมเนี่ย
เตรัต
เตระ
พี่ปิงก็ต้องรู้
ไม่รู้ไม่ได้เชี่ยวชาญจะมาเช้าซีพี่เนี่ย
โอ้ย
ไอ้โฟกัส
อะไร
ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่หมอดูนะที่จะมาดูทุกอย่างว่าเออนี่ประเทศอะไรนี้อะไร
พี่จะรู้จักไหมล่ะอันไหนอันไหนคืออันไหนเนี่ยงงเนี่ยโอ้
มันนี้นะ
พี่ปิง
พี่จะดูของเอสก่อนมานึง
มันมีเยอะ
เฮ้ยของเอสเยอะอะของเอสเป็นสมุดเกี่ยวกับนาคีนะเนี่ยมีนาคีด้วยนะเนี่ยเห็น
เยอะ
มีคิตตี้
ไม่ไม่ได้ดูพนมนาคาเหรอ
นี่ เคยดูภูลังกาเฉยๆ
นี่ ภูลังกาเอ้ยภูลังกาล่าสุดเลยพี่พี่ดูพี่ดูอยู่สนุก
นี่ นี่มันมีราคานี้ ที่ตัวละคร
พี่เคยพี่ พี่ชอบอะเรื่องไอ้ภูลังกาพี่ดูล่าสุดที่ช่องวันอะ
มีตัวลายด้วย
อย่าลืมไปติดตามละ
เฮ้ยตัวทั้งวันจริง
อย่าลืมไปอย่าลืมไป
แต่ว่าหนูจะดูแค่สองวันเพราะว่าหนูไปบ้านเพื่อน
ทุกคนอย่าลืมไปติดอย่าลืมไปติดตามดูละครเรื่องภูลังกาเนี่ยนะครับอยู่ช่องวันสามสิบเอ็ดมาวันไหนไม่รู้อะผมจำไม่ได้ว่ามาวันไหน ไปติดตามกันด้วยนะ
มาทุกวัน
คลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่อันนี้ว่าสดๆแต่ว่าตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้วพอแล้ว อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องผมแล้วก็ช่องเพื่อนๆผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ไม่มีช่องค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอสหมายถึงนู่นโอปอแล้วก็
ค่อยมีช่องลำค่ะ
น้ำปั่นแล้วก็วันใหม่อย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน
ค่อยมีช่องลำค่ะ
บ๊ายบาย
มีช่อง
หอ
บ๊ายบ
ค่ะ
ซาน
าย
หอซานบอกว่า
ขอดูคลิปหน่อย
อ๋อโทษ sorry